ลดหย่อนภาษีกับ สี่ จานเด็ด SSF-RMF โดยบลจ.กรุงไทย เพราะภาษีเป็นเรื่องสำคัญที่เราไม่ควรมองข้าม กลมกล่อมครบรสกับกองทุนเปิด เค แทม Asia Growth Equity Fund ชนิดเพื่อการออม กองทุนหลักเน้นการลงทุนในหุ้นของบริษัทที่มีแนวโน้มการเติบโตที่ดีในภูมิลำเนา หรือดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลักในภูมิภาคเอเชีย ยกเว้นประเทศญี่ปุ่น รวมถึงตลาดเกิดใหม่ อร่อยแบบครบครันต้องไม่พลาดกับกองทุนเปิด เค แทม Vietnam Equity ชนิดเพื่อการออม เน้นการลงทุนในหุ้นที่จดทะเบียนและหรือบริษัทที่ดำเนินธุรกิจ หรือมีรายได้หลัก และหรือที่ได้รับผลประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเวียดนาม รักสุขภาพต้องจานนี้กับกองทุนเปิด เค แทม World Healthcare Fund เพื่อการเลี้ยงชีพ กองทุนหลักเน้นการลงทุนในหุ้นของบริษัทต่างๆทั่วโลก ที่มีความเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์กับการดำเนินชีวิต หรือ Life Sciences ซึ่งเกี่ยวกับการรักษาหรือการพัฒนาคุณภาพชีวิต ความอร่อยที่ซ่อนไว้ภายในต้องลิ้มรสกับกองทุนเปิด เค แทม China Asia Equity เพื่อการเลี้ยงชีพ กองทุนหลักเน้นการเติบโตของมูลค่าเงินลงทุนในระยะยาว ผ่านการลงทุนในตลาดหุ้นจีน A-Shares แผ่นดินใหญ่ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม หรือขอรับหนังสือชี้ชวนที่บลจ.กรุงไทย โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า ธนาคารกรุงไทย ผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืน คำเตือน ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุน ในกองทุนเพื่อการออม กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ทั้งนี้หากไม่เป็นตามเงื่อนไขที่กรมสรรพากรกำหนด อาจจะต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษี และเสียเงินเพิ่ม